สวัสดีนะคะสอนทำเค้ก Kamerr Bake Land วันนี้จะพาเพื่อนๆทำคุกกี้เมอแรงหรือว่าคุกกี้ผีน้อยในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองแม่ก็คือทำไว้เพื่อที่จะไปตกแต่งเค้กฮาโลวีนเอามาฝากเพื่อนๆเนาะเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เราจะมาทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันนะแล้วก็แม่จะใช้ไข่อยู่ที่ทั้งหมด3ฟองแต่ว่าเราจะใช้แค่ไข่ขาวอย่างเดียวแค่นั้นถ้าเพื่อนๆอยากปรับสูตรมากหรือว่าน้อยเนาะพยายามปรับสูตรครั้งละครึ่งถึง1สูตรแม่ใส่น้ำตาลทรายสำหรับงานเบเกอรี่เนาะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนให้ทุกอย่างเขาเข้ากันดีแค่นั้นเขาจะเป็นลื่นๆยืดๆเนาะคือน้ำตาลยังไม่ละลายดีเราจะไปทำการตุ๋นเขาบนน้ำร้อนเนาะ น้ำร้อนแม่ปรับไฟมาเป็นไฟกลางเนาะอย่าพยายามให้น้ำร้อนเดือดขึ้นมาหรือว่าอย่าให้ก้นชามเนาะสัมผัสหรือว่าแช่อยู่ในน้ำร้อนไม่งั้นเดี๋ยวไข่ ขาวจะสุกได้ หลังจากที่เราตุ๋นเราจะทำการค้นตลอดเวลาแล้วก็พอคนไปได้สักพักจะเช็คอุณหภูมิเนาะให้อุณหภูมิ เขาถึงจุด60องศาก็คือเป็นอันใช้ได้เนาะ ทีนี้มีเพื่อนๆบางท่านพี่แม่อะ <laughs> หนูไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิสามารถทำได้ไหม เดี๋ยวแม่จะมาใช้นิ้วจุ่มเช็คอุณหภูมิดูเนาะว่าระดับความร้อนของเขาจะประมาณไหนคือบางทีไม่ต้องเป๊ะก็ได้เนาะแม่ใช้นิ้วจุ่มลงไปดูแล้วก็แช่ไว้สักครู่เขาจะ อุ่นแล้วก็ค่อยๆร้อนอันนั้นก็คือเป็นอันใช้ได้แต่ว่าถ้านิ้วจุ่มลงไปแล้วร้อนเกินอะไรเงี้ยอันนั้นคือ อุณหภูมิสูงเกินไปเนาะ เราก็ยกลงมาแล้วก็จะทำการปั่นเนาะวันนี้ใช้เป็น เครื่องปั่นตัวใหญ่แล้วกันเนาะใช้เป็นเครื่องปั่นมือก็ได้เช่นกัน เราจะมาทำการเปิดเครื่องค่อยๆเปิดที่ speed ต่ำแล้วก็ค่อยๆปรับไปที่ speed กลางค่อนข้างสูง นี่ค่ะไอความร้อนระเหยมาแบบนี้ ปั่นไปสักครู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าในแต่ละระดับของการตีเมอแรงเนาะเขามีจุดไหนบ้างคร่าวๆก่อนในคลิปนี้เพื่อแม่ได้ทำคลิปเช็คระดับเมอแรงเนาะ ยกขึ้นมาให้ดู ตอนนี้เขาจะยังเป็นเหลวๆอยู่แบบนี้ค่ะ ตักขึ้นมาเขาจะไหลลงนะ แล้วก็ที่แม่ตักขึ้นมาให้ดูเพื่อที่จะโกยด้านล่างขึ้นมาเพราะว่าบางทีเครื่องของแม่คือลงไปไม่ถึงด้านล่างนั่นเองเนาะจากนั้นกดปั่นต่อค่ะ จุดเมื่อกี้เรียกเป็นจุด soft peak แล้วกันเนาะเพราะว่าเขาจะยังเหลวอยู่แล้วก็ไหลลงได้ แม่จะมาเติมกลิ่นวานิลาสำหรับ เมอแรงผีน้อยในวันนี้เพื่อนๆวัตถุดิบหลัก <laughs> พูดผิดพูดถูกก็จะมี3อย่างถ้าเติมเกลือปลายนิ้วก็จะเป็น4อย่างอันนี้แม่ตักขึ้นมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะอยู่ระหว่างเป็น soft peak กับ firm peak เนาะ เนี่ยค่ะก็คือจะไม่ไหลลงละอาจจะเรียกเป็น firm แต่ว่าแม่ต้องการ ปั่นต่ออีกนิดหนึ่งเนาะ ให้เขาได้ตั้งยอดแข็งอีกนิดหนึ่งนั่นเองกดปั่นต่อเลยค่ะ ค่อยๆเร่ง speed ไปเนาะ ระดับความชอบแล้วแต่เราเลยนะแม่ก็คือจะชอบอยู่ระหว่าง firm peak กับ stiff peak ก็คือเขาเป็นตั้งยอดแข็งแต่ว่า แม่จะไม่ได้เอาแบบตั้งยอดแข็ง โดโดเนาะสังเกตว่าปลายเขาจะมีการโค้งๆเล็กน้อยอันเนี้ยแม่จะชอบประมาณนี้ค่ะ ก็จะมาปิดเครื่องไปเลยแล้วก็เอาแค่นี้เนาะ เสร็จแล้วใช้นิ้วแตะที่เมอแรงที่เราตีได้เนาะวางกระดาษไขลงบนถาดแบบนี้ค่ะ เราจะมาทำการบีบตัวผีน้อยเมอแรงเนาะแม่ใช้หัวบีบแบบกลมแบบนี้นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนาะก็คือแค่ตัด ถุงก็คือเป็นอันใช้ได้เนาะ แล้วก็แนะนำบีบเป็น3ข้อกำลังดีเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าถ้าบีบ4ข้อ4จังหวะเขาจะคล้ายๆเจดี <laughs> เนี่ยค่ะบีบ3จังหวะ แล้วก็ทำยอดให้เป็นแบบโค้งๆนิดหนึ่งจะสวยดีเนาะประมาณนี้ค่ะ เมอแรงอ้วนผอมแล้วแต่เราเลยนะแม่เอาไปเข้าตู้อบเนาะเตาอบเตาอบ 90 องศา ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเลย อันนี้อบ ออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะมา อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตละลายไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วเนาะเราจะมาทำเป็นลูกตานะ ลูกตาเสร็จแล้วมาวาดปากค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะผีน้อย คุกกี้เมอแรงผีน้อยของเราเนาะนี่เลย ง่ายๆเลยเนาะถ้าไม่ใช้ช็อกโกแลตละลายสามารถใช้สีได้เช่นกัน
ผีน้อยสำหรับตกแต่งเค้กฮาโลวีนของแขมเนาะเนี่ยค่ะใช้ซอสช็อกโกแลตทำเป็นรูปตาแล้วก็รูปปากของเขาเนาะ แนะนำบีบ3ข้อสวยกำลังดีเนาะแล้วแต่เราเลยนะแล้วก็จะทำตัวผอมแบบนี้หรือจะทำเป็นตัวอ้วนแบบนี้ก็ตามชอบด้วยเหมือนกันเนาะ
หรือว่าคุกกี้ผีน้อยวัตถุดิบหลักแค่3อย่างเนาะแม่ก็คือจะต่อยอดทำเค้กเอามาฝากเพื่อนๆนั่นเอง วิธีเก็บเนาะเก็บในภาชนะมิดชิดไว้แบบนี้ก็จะคงความกรอบได้นานแล้วก็มีเพื่อนๆอยากให้แม่ลองแกะสลักเนาะรอติดตามกันได้เนาะฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้อยากให้แม่ทำขนมอะไรเนาะลองเม้นกันมาดูไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ